อันนี้กล้วยหอมเขียวท่านผู้ชม ต้นสมบูรณ์มากเลยดูสิโอ้โห ลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์มากเลยแล้วก็ ออก ปลีมาแล้วคงจะหลายหวีทีเดียว นับดูในตอนนี้ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก น่าจะหกหวีแล้วนะท่านผู้ชม อีกไม่นานคงจะได้ยนโฉมสมบูรณ์แบบแน่นอนท่านผู้ชมส่วนลำเครือนี้ก็คือเป็นกล้วยเต่านะครับอันนี้ก็ออก มาแล้วก็รอวันเวลาที่จะ เจริญเติบโตแล้วก็ ออกลูกอวบสมบูรณ์แบบได้กินในวันข้างหน้าต่อไปหกหวีก็โทษทีพูดผิด หกหวีตามที่ นับได้ในระหว่างนี้นะท่านผู้ชมหก ต้นนี้ต้นเงาะท่านผู้ชมต้นเงาะมาปลูกแถวบ้านเราว่า มาลุ้นดูว่าจะสามารถออกลูก ออกดอกออกผลผลิตหรือไม่ก็ต้องติดตามดูในวัน ข้างหน้าต่อไปเพราะนั้นเลยนี่ต้นขนุนนะท่านผู้ชมปลูกไว้เองส่วนลำต้นตรงนี้ก็คือเป็นมะม่วงพันธุ์ กิมหง ลูกส่วนนี้ก็กระทกรกนะสาวรสนั่นเองลูกโตโตนะครับสมท่านผู้ชม พามาดูกล้วยหอมเขียว นี่ไงตัดออกแล้วท่านผู้ชม มันจะได้สม